สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ INSEE Insight นะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE ถูกนำเสนอที่นี่นะครับ คุณเด่นคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์ผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้ามาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะมา ต่อจากเรื่องที่เราทิ้งเอาไว้นะฮะนั่นก็คือเรื่องของ
ครับ
Cool Roof
Cool Roof Cool Life
นะครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นหัวข้อในการคุยนะเราสาธิตอะไรต่างๆ ให้เห็นไปในคราวก่อนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าวันนี้แหละเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะเจอกันอีกทีกับคุณเด่นเนี่ยนะฮะก็จะมาพูดกันถึงที่มาที่ไปของ Cool Crete
ครับ
นะครับนะก็วันนี้หัวข้อก็เตรียมมาแล้ว ภาพก็สวยเนี่ยท่านดูหัวข้อ ดูภาพนิดหนึ่งนะนี่หัวข้อที่เด่นเขาเตรียมมานะฮะ Cool Roof by INSEE Cool Crete นี่ คุยสักนิดหนึ่งมันคืออะไร
ครับจาก
Cool Crete นี่ฮะ
ความเดิมนะครับ ที่ตะกี้เราเคยว่ากันมาว่าตัวคอนเซปต์ของการทำให้ตัว
เท้าความเดิม
Cool Roof นี่ต้องทำยังไง
ครับ
ว่าจะต้องสะท้อนความร้อนได้ดี
อันที่หนึ่งก่อนเลยหลักการสำคัญ
จะต้องคายใช่ครับ
สะท้อนความร้อนก่อน
สะท้อนความร้อนได้ดีอันที่สองก็คือในเรื่องของการคายความร้อนได้ดี
ครับ ครับ ใช่
เพื่อให้บ้านหรืออาคารเนี่ยมันความร้อนเข้ามาเนี่ยได้น้อยที่สุด
ต้องประกอบกัน ครับ ครับ
ดังนั้นก็เป็นโจทย์ของเราในการที่เราไปทำตัว
ฮะ
INSEE Coolcrete ขึ้นมา
ครับ ครับ
อย่างที่เห็น
ฮะ
เราก็เริ่ม
ฮะ
นะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโดยใช้ตัว
ครับ ฮะ
เมนหลักก็คือว่าเป็นตัว Product ที่มีน้ำหนักเบาด้วย
อ่า ครับ
ตัวน้ำหนักเบาเองตัวนี้เนี่ย
ครับ
เรามีการใส่ฟองอากาศเข้าไปข้างใน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำความร้อนก็จะต่ำนะครับ
อืม ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นข้อดีอันที่หนึ่งของมัน
ฮะ ฮะ
เบาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ยุ้ยจะไป
ฮะ ฮะ
หุ้ม
ฮะ
หลังคาของพี่ยุ้ยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักที่ไม่มากนัก
อื
จริงไหมครับ
มครับครับแทนที่ว่าถ้าผมจะเอากระเบื้องปู เข้าไประหว่างตัวคอนกรีต
คอนกรีตเดิมเองเนี่ย
ธรรมดาคอนกรีตธรรมดา
พี่ยุ้ยต้องมีท็อปปิ้งเข้าไปอีก
ถูก
ท็อปปิ้งคอนกรีตเข้าไป ก็คือมีการปูคอนกรีตส่วนหนึ่งขึ้นไปก่อน
ถูก ปูคอนกรีต
แล้วก็ต้องมาปูกระเบื้อง
ถูกครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไอ้น้ำหนักที่ตัวนี้กับไอ้ของเราเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ฮะ ครับ อ๋อมีหน้าคุณเลยเอาไอ้ที่ชั่งน้ำหนักนี่มานี่คุณเตรียมแต่คราวที่แล้วนะแต่ยังไม่ชั่งสักทีนะ
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะนะครับว่าเรา
<laughs> เดี๋ยวดูจังหวะอ่ะเดี๋ยวเราดูรูปอันนี้นิดนึงก่อนนะครับเนี่ยฮะสิ่งที่เด่นเขาว่าเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าพอถ้าเผื่อเกิดสมมติเราอาคารนี่อาคารคอนกรีตเรานะฮะพอเราทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ยท่านนึกภาพนิดนึงนะครับ
อินทรีย์คูกรีตของเรา
ปกติเขาอาจจะปูกระเบื้อง บนไอ้ท่านเห็นพื้นสี
พื้นคอนกรีตนะครับ
ขาวๆพื้นคอนกรีตนั่นนะครับสีอ่อนๆนั่นน่ะที่คนงานยืนอยู่อะ
คือตัวพื้นคอนกรีตเนี่ยอย่างที่พี่ยุ้ยทราบนะครับโอ้โหถ้าเที่ยงเนี่ยพี่ยุ้ยลองเดินเท้าเปล่าไปดูสิครับร้อนมากร้อนมาก
ฮะ ฮะ ซึ้งเลย นะฮะนั่นแหละนะครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดพี่ยุ้ยใช้ EC Cool Grid
ครับ
และพี่ยุ้ยลองถอดรองเท้าเดิน
นะกล้าเลยกล้าท้าเลยใช่ไหม
กล้าท้าครับพี่ยุ้ยเดินได้ครับ
นี่แน่ นี่แน่
มัน
ฮะ
ไม่ร้อนเหมือนกับ
ฮะ
คอนกรีตทั่วๆไป
นี่แน่นี่
อย่างที่ครั้งที่แล้วที่เราทดสอบให้ดูไงครับเป็นไงครับ
ครับ ครับครับ ฮะ
เห็นไหมครับอุณหภูมิที่มันแตกต่างกันพอสมควร
เรียกว่าประมาณ 5-6 องศาเลยเห็นไหมครับ
เนื่องจากว่ามันสะท้อนความร้อน ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นเนี่ยนะครับเวลาปกติทำอาคารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะเขาก็จะปูกระเบื้องตรงนี้ข้างบนนะโดยคิดว่ามันคงจะช่วยเรื่องของการลดความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวอาคารคือภายใต้ไอ้คอนกรีตที่เขาทำเป็นหลังคาไว้เนี่ยนะครับแต่
ครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะขอเสริมพี่ยุ้ยนิดนึงบางคนก็อาจจะไปทำเหมือนกับเป็นหลังคากระเบื้อง
ครับ
หุ้มทับอีกทีนึง
อืม อ่า
เพราะว่าทนไม่ไหวอ่ะอยู่แล้วร้อนมากเบืองแอร์เบืองค่าใช้จ่ายอื่นๆ
อ่า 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 ครับฮะ
นะครับหรือบางคนก็อย่างที่พี่ยุ้ยว่าก็คือว่ามีการปูกระเบื้อง
ฮะ ครับ อ่า
แต่ว่าทั้งหมดตัวนี้เนี่ย
ฮะ
มันก็ช่วยได้บ้าง
ครับอืม
มากน้อย
อ่า
แต่ว่าเราคิดว่าไอ้ตัวที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เราเรียกว่า
ฮะ ฮะ
INSEE Cool Grid เนี่ย
ครับ
มันจะช่วยบ้านเราเย็นขึ้นมากจริงๆ
นี่นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาทำกันอยู่นี้เขาก็เลยพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เอาไอ้คูครีตเนี่ยครับค่อยๆลาดข้างบนนะฮะนี่ก็มีสายต่อมานะครับแล้วก็
ครับ
ฉีดนะครับท่าน
โอ้มันเหลวมากเลยนะครับพี่ยุ้ยทำงานง่ายมาก
ฮะฮะ ครับผม
เหมือนน้ำเลยครับเพราะนั้นก็แค่เราก็ลาก
นี่ฮะนี่ฮะ ฮะ
ท่อตัวนี้ก็คือเป็นท่อคอนกรีตปั๊ม
ครับครับ
ก็ปั๊มขึ้นมาฉีดลองดูนะครับนี่ก็คือภาพคร่าวๆครับ
ฮะ นี่นะนี่ครับก็แล้วก็เสร็จแล้วก็เกลี่ยมันนะฮะเกลี่ยให้เนียนเท่านั้นเองนะ
ใช่ครับ
ฮะทับไปปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะคุณเด่นนะ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะหนาประมาณสัก 6-7 เซนติเมตรครับ
ฮะ อืม ฮะ ก็
ก็เหมือนครั้งที่แล้วที่เรา
ฮะ
ทำให้พี่ยุ้ยดูว่าโอ้7
ฮะฮะ
เซนนี่ก็ดีกว่า4 เซนเยอะพอสมควร
นะครับนะ
หลายอุณหภูมิเนี่ยมันลดลงไปหลายเซลเซียสนะครับ
ครับผมนะฮะอันนี้เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนี่ฮะท่านฮะ
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยคนงานกลับบ้านเรียบร้อยท่านก็ได้หลังคาของท่านเนี่ยเป็นแบบนี้ไม่ได้มีความต่าง
เป็นสีขาวนวล
ไม่ได้มีความต่างจากไอ้ที่ท่านทำทิ้งไว้เฉยๆ
ใช่
นะฮะแต่ว่าท่านลองนึกดูนะครับว่าอันนี้ที่ท่านเดิมคิดว่าท่านอยากจะปูกระเบื้องมันเนี่ย ตอนนี้เราตัดความคิดนั้นไปแล้วเอาแค่คูกรีตฉาบ surface หรือผิวมันเท่านั้นเนี่ยนะครับนี่ฮะออกมาก็ได้เนียนแบบนี้
ครับ เนียนแบบนี้และบ้านท่านเย็นขึ้นมากเลย
แต่ เข้าหลักการเลยนะครับว่าสีต้องอ่อน
แล้ว ข้อดีของมันอีกอันหนึ่งนะครับพี่ยุ้ยเห็นไหมครับว่า
ฮะ ฮะ
ถ้าเกิดพี่ยุ้ยทำหลังคาอาจจะเดินทำอะไรก็ยากตอนนี้พี่
อืม ฮะ ฮะ
ยังทำอะไรต่างๆบนนั้นได้เหมือนเดิมปกติ
สบายเลยครับ นะ
จะจัดงานเลี้ยงข้างบนก็ได้ครับ
อืม
นะครับ
ใช่เลยใช่เลย
ในเมื่อหลังคาเย็น
นี่ อ่า
จะขึ้นไปเนี่ยโอ้โหถ้าตอนเย็นถ้าเป็นหลังคาธรรมดา
อ่า ครับ
โอ้พี่ยุ้ยลองนึกดูสิครับ
มันก็ยังมีความระอุอยู่
4-5 โมงเนี่ยมันเป็นจุดดีเลยครับที่ว่ามันกำลัง
ใช่
คลายความร้อนออกมา
ใช่ใช่นะครับเอาอันนี้ก็ให้ท่านเห็นโดยหลักการก่อนนะครับแต่ว่าเพื่อให้ชัดเจนขึ้นกว่านี้ท่านผู้ชมครับคุณเด่นคุณขจรศักดิ์เขามี VTR มาเสนอกับพวกเราความยาวราวๆ5นาทีใช่ไหมคุณเด่น
5 นาทีครับ
นะฮะเดี๋ยวอันนี้ทำมาหมาดๆร้อนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเด่นก็จะเป็นผู้ให้เสียง
ครับ
นะเป็นผู้ให้เสียงบรรยาย ประกอบเพลงไปเองด้วยนะครับขอ
เพราะว่าไอ้ตัว VTR ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว
ฮะ
VTR ที่แสดงให้ท่านเห็นว่าการทำตัว
ฮะ ครับ ฮะ
INSEE Coolcrete
ครับ
คือเปลี่ยนหลังคาของบ้านท่านที่เป็น Hot Roof เนี่ยให้เป็น
ฮะ
Cool Roof ได้ยังไง
Cool Roof เนี่ย ได้อย่างไรนะครับดู VTR จะเห็นชัดเจนขึ้นขอเชิญท่านชม VTR เชิญครับ
ครับกลับมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
เดินครับเชิญเลยครับ ครับ
ก็นี่ก็จะเป็นตัวVTR ที่แสดงวิธีการผลิต
ฮะ
แล้วก็นำตัวคอนกรีตตัวนี้ที่เราเรียกว่า INSEE Coolcrete เนี่ยไปเทเป็นท็อปปิ้งอยู่บนหลังคา
ครับ ครับ
คอนกรีตของท่านนะครับว่าจะทำยังไง ก็เนี่ยจะเริ่มต้นโดยการบอกว่าข้อดีของมันคืออะไรบ้าง นะครับ
ครับ
มันมีน้ำหนักเบาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะมีหลังคาเดิมที่เป็นคอนกรีตอยู่แล้วการไปเพิ่มน้ำหนักตัวนี้ก็จะไม่มากครับ
ครับ อืม
ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวโครงสร้างเป็นฉนวนครับอันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นวัสดุทนไฟได้ดีด้วย
ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องของความร้อนอย่างเดียวทนไฟก็ดี
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของประหยัดวัสดุและแรงงาน
เฮ้อ
ทำงานง่ายมากครับอันนี้
เฮ้อฮะ อ่า
มันเป็นคอนกรีตที่เราใส่โฟมลงไป
ครับ
ทำให้ตัวเนื้อคอนกรีตเองเนี่ยมีตัวฟองอากาศอยู่
ครับ
ก็ทำให้ตัวเองเป็นฉนวน
ฮะ
อันนี้เราก็ไปเทอยู่ที่
ครับอืม
หลังคา
ฮะ
ที่บ้าน
ฮะ บ้านใคร
ก็พื้นที่ประมาณ250ตารางเมตรครับพี่ยุ้ย
ครับบ้านคนรู้พี่ผมรู้จักไหมฮะ
น่าจะรู้จักนะครับเนี่ย
<laughs>
เป็นคนใกล้ชิดของเราเอง
ที่เขาบ่น ที่เขาบ่นๆมัน3 ปีแล้วนะแกยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยแหมไม่ต้องบอกว่าบ้านใครนะ
ครับ ครับผม
<laughs> เนี่ยนะอ๋อนี่คือหลังคานะฮะ
ใช่ครับ
เอาดูตามขั้นตอนหน่อยนะครับท่านผู้ชมฮะครับ
เราจะเห็นได้ว่าเขาจะทำคล้ายๆเหมือนคันแนวไว้นะครับเพื่อเป็นระดับในการที่จะปาดหน้าคอนกรีตตัวพื้นตัวนี้ให้มันเรียบเสมอกัน
ครับ อ่า ครับ เราเตรียมหน้างานนี้ก่อนทำขอบครับทุกๆระยะ1.20
เนี่ยทำขอบทางครับที่เขาว่า
เมตรนะฮะ
ใช่ครับ
ความหนาโดยเฉลี่ยโอ้แค่ 0.07 เองนะ
7 เซน
0.07อ๋อโอเค7 เซน7 เซนขอโทษครับครับผม
7 เซนนะครับก็คือว่าเราจะทำไอตัว INSEE Coolcrete เนี่ยท็อปปิ้ง
อ่า
อยู่บน on top ไอตัวหลังคาตัวนี้เนี่ยที่ความหนา7เซน
ครับ ครับแล้วเราก็ปรับไอ้เนี่ยเรื่องการไหลของน้ำเนี่ยนะฮะฮะเนี่ยครับเสร็จแล้วก็ทำโอ้โห นี่ฮะนี่ฮะ
อันนี้ก็ต้องทำความสะอาดพื้นเดิมก่อน
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดบางทีเราอาจจะก่อสร้างมานานแล้ว
โอเค
อาจจะสกปรก
ฮะ ครับ
แล้วก็อาจจะต้อง
นะ
คือเราต้องการให้มันสะอาดเพื่อที่คอนกรีตใหม่คอนกรีตเก่ามันจะได้สมานกันได้ดี
ครับ ครับ
ติดกัน
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ราดน้ำยาประสานคอนกรีตนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยเสริมนิดนึง
อ่าฮะ
ว่าไอ้ตัวที่เราจะ
อ่า
เททับด้วย INSEE Coolcrete กับตัวคอนกรีตเก่าเนี่ย
ครับ คอนกรีตเดิมกับไอ้ตัว CLC เนี่ยนะครับตัวใหม่ครับนี่ฮะ
คอนกรีตเดิม ครับ ไม่CLC จริงๆมันก็เป็นตัว generic name ครับ
อ๋อ
Cellular Lightweight Concrete ก็คือเป็นตัว INSEE Coolcrete ของเรานี่เอง
อ๋อ ฮะ ฮะ อ๋อโอเคโอเคนี่ฮะ
นี่ครับก็
อ๋อเราทำงี้นะทำงี้นะ
ครับเทน้ำยางแล้วก็ตัวคอนกรีตของเราเองเนี่ยเป็นการผสม
ครับ ฮะ มอต้า
mortar มาจากตัว
ปอร์ตแลนด์กระจายฮะ
plant ของเรา
ครับผมมากับรถนี้เลยฮะนี่ฮะ เข้ามาเลยนี่นี่นี่ ฮะฮะ
เมื่อมาถึงที่
ครับ
ไซต์งาน
ครับ
เราก็จะทำการผสม
ฮะ
โดยการผสมตัวโฟมเนี่ย
ฮะ
ที่หน้างานแล้วก็ฉีดลงไปที่ตัวรถโม่คอนกรีตนะครับ
ฮะ ครับ โอ้ยโอ้โหมันเป็นโฟมอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นโฟมนี้
เฮ้ยโอ้โห
พี่ยุ้ยลองนึกภาพตอนที่พี่ยุ้ยไป
ยังกับวิปครีม ฮะ
ล้างรถอะครับ
ครับครับ
โฟมแบบนั้นแหละครับแต่ว่าโฟมที่ดีเนี่ยมันจะต้องรักษา
นี่ฮะ
ความ
ฮะ
ไอตัวฟองเนี่ยมันต้องเสถียร
อ๋อฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันฟองแตกแล้วมันก็จะไม่มีเป็นรูพรุนของมันข้างใน
ครับ นี่ฮะเราฉีดโฟมเข้าเรียบร้อย
แต่ข้อดีของมันก็คือว่าไอตัวรูทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นรูที่ติดกัน
ครับ ฮะ ครับ นี่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันจะไม่สามารถซึมผ่านกันได้นะครับ
โอ้โหมันเนียนมากเลยฮะนี่แล้วก็เอานี่เราลำเลียงขึ้นแล้วใช่ไหมฮะเข้าเครื่องนี้
อันนี้กำลังเทลงมาที่ตัวรถปั๊มนะครับหลังจากนั้นก็จะปั๊มขึ้นไปที่ดาดฟ้า
ครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าคอนกรีตเนี่ยโอ้โหมันลักษณะไหลเหมือนน้ำทำงานได้ง่ายมาก
โอ้โหดูสิฮะดูสิฮะ นี่ฮะขึ้นมาแล้วฮะขึ้นมาแล้วฮะท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ นี่ครับขึ้นมาเทเลยครับมาเทกันง่ายๆอย่างนี้เลยฮะท่านดูดิฮะแล้วก็เกลี่ยให้เรียบเฉยๆอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ซึ่งมันก็มีลักษณะที่เป็นที่เขาเรียกว่า self compacting ก็คือสามารถไหลด้วยตัวมันเองได้
ฮะ ครับ นี่นะนี่คือตัวเจ้าคูครีตเนี่ยนะฮะ
ถูกครับ
ครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ปาดแค่นั้นเองฮะ
ก็ปัด ถูกครับ
นะฮะ ตามไอ้ที่เราทำเป็น
ไอ้ขอบทางที่ทำไว้ก่อน
ที่ขอบทางไว้ครับผมฮะ
ซึ่งตัวขอบทางมันก็เป็นเหมือนตัวระดับ
ฮะ
เหมือนเวลาเราจับเสียมฉาบปูน
ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวฮะ
เพื่อที่ช่างเขาจะได้รู้ว่า
ฟึบ
ระดับมันควรจะอยู่ตรงนี้
ฟึบฟึบโอ้เนียนเลยฮะเนียนเลยฮะ นี่ ไม่นานนะไม่นานนะคุณเด่นนะ
ทำงานแป๊บเดียวครับพี่ยุ้ย
โอ้ เนี่ยทั่วละเนี่ยทั่วละทั่วละทั่วละอ่ะนี่อันนั้นอีกทีหนึ่งเก็บงานฮะเก็บงานเฉยๆฮะ
อันนี้ก็มาเก็บหน้างานในบางจุดที่อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อย
ครับ ครับผมนะฮะเก็บหน้างานให้เรียบร้อยฮะ
ก็มาเก็บแต่งนิดหน่อย หลังจากนั้นก็อย่างสภาพที่เห็นครับเป็นไงครับ
โอ้ยสวยเลยฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า
ฮะ
สีขาวเนี่ยช่วยได้เยอะ
ครับ
ช่วยในเรื่องของการที่สะท้อนรังสีความร้อนออกไป
โอ้โหดูดิฮะดูดิฮะ
ถ้าเราสะท้อนได้มากเท่าไหร่เนี่ยบ้านเราก็จะเย็นมากขึ้น
ครับ ครับ โอ้ นี่นี่นี่
นะครับมุมกว้างของ
ครับดูนะฮะดูไปดูมาโอ้เยี่ยมมากครับอ่ะนี่ครับ
ที่เห็น
ไม่ใช่ธรรมดานะฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ขอบคุณมากที่เอา
เป็นไงครับ
VTR นี้มาเพราะว่ามันทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับเอาละครับได้เวลาพอดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอพักครั้งแรกตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมานี่ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เด่นเขาเตรียมมาเล่นเนี่ยนะฮะมีที่ชงที่ช่างนี่ตั้งวางไว้เนี่ยคราวที่แล้วไม่ใช้สักทีเดี๋ยวกลับมาได้ใช้แล้วใช่ไหม
แน่นอนครับ
โอเคนะครับพักสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจ สีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับกำลังอยู่กับคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์หรือคุณเด่นนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้านะฮะเมื่อกี้นี้ก็พยายามให้ท่านได้เห็นและเข้าใจเรื่องของ CoolRoof และเรื่องของ Coolcrete ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็มี
ครับ
VTR อะไรมานำเสนอนะฮะท่านผู้ชมคงทบทวนนิดนึงก่อนเราไปพักโฆษณากันเนี่ยภาพสุดท้ายของ VTR มันจบลงตรงภาพนี้นะครับท่านผู้ชมดูนิดนึงนี่ฮะจบตรงหลังคาเนียนสวยขาวโอ้โหนะฮะแล้วจากตรงนี้นี่เด่นจะชวนผมคุยอะไรต่อเชิญเลยครับ
ครับ
ฮะดูสไลด์ถัดไปเลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ สไลด์ถัดไปครับ ก็จะสรุป
อ๋อโอเคโอเคมาพูดโอเคได้
คุณลักษณะคุณสมบัติของตัว INSEE CoolCrete ที่ท่านผู้ชมได้ดูไป
เชิญครับ
ก็อย่างที่ชัดเจนครับท่านได้เห็นแล้วว่าเทง่ายมาก
ครับ ฮะ
ทำงานง่ายเพราะฉะนั้นนี่ผู้รับเหมาจะไม่บ่นเลยครับ
เห็นเลยเมื่อกี้นี้ชัดๆครับ
โอ้เทยากเหนื่อยไม่มีครับ
ฮะ
เทแป๊บเดียวปาดจบ
ยิ้ม เสร็จเลย
ทำงานไม่ถึงชั่วโมงอาจจะได้พื้นที่เยอะแยะ
ฮะ โอ้โหนะ
ถัดมาก็คืออย่างที่เห็นครับ ก็เป็นฉนวน
เรื่อง insulation ที่เราเคยคุยไว้เนี่ยฮะ
กันความร้อนและเสียงได้ดี
ครับ
ไม่ใช่แค่ความร้อนนะครับ
ครับผม เสียงด้วย
เสียงด้วย เป็นอะคูสติกไป
นั่นน่ะอันน่ะโอ้โห
insulation บ้านเราก็เงียบขึ้น
ฮะ
นอนหลับสบายขึ้น
ครับครับ
อีกอันนึงก็คืออย่างที่เห็นไปเรียบร้อยแล้วก็คือว่าโอ้โหสีมัน
อ่า มันสีใช่ใช่มันสะท้อน
ขาว ซึ่งสีขาวพวกนี้ช่วยได้มากเลย
ความร้อน
อย่างที่บอกพี่ยุ้ยไป 90% ความร้อนก็จะถูกสะท้อนออกไปโดยที่พี่ยุ้ยไม่ต้องไปลงทุนทาสี
ฮะฮะ ฮะ ครับ ครับ
บางคนก็จะไปใช้อย่างอื่นเคลือบ อาจจะเป็นพวก
ฮะ
ceramic coating หรืออะไรพวกนั้น
ครับ อ่า
ซึ่งก็มีราคาค่อนข้างแพงอยู่ส่วนหนึ่ง
หรือบางคนบอกไม่ได้หรอกโอ้ยบนชั้นบนนี่ประเดี๋ยวเวลาเขามีภาพไอ้เขาเรียกอะไรนะ Google Map อะลงมาเห็นเนี่ยมันจะไม่สวยอุ้ยเห็นหลังคาอะไรก็ไม่รู้ต้องทำให้มันสวยหน่อย
อันนี้ก็ขาว
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ขาวเนียนเลยขาวเนียนเลยนะครับดูคุณสมบัติต่ออีกนิดนึงครับคุณลักษณะมัน
เนียน ก็น้ำหนักเบาครับ
เบาใช่ไหมเบาใช่ไหม
เบามาก
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ากล้องสามารถเข้าแพนเข้ามาดูในตัววัสดุ
ครับ
ตัวอย่างตัวนี้ให้เห็นนะครับ
นี่คือคูครีตแล้วฮะ
นี่ครับ นี่คือ INSEE CoolGrid
ขออนุญาตจับหน่อยตาย
อย่างที่เห็นนะครับคือคิดว่าหนักไหมครับโอ้
วางไว้ตั้งนาน หนักเล็งไว้เกรงไว้แล้วเฮ้ย
โห เป็นไงครับ
ไม่
เบามาก
ท่าน มันไม่หนักอ่ะ
น้ำหนักนี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เราทำมา น้ำหนักประมาณครึ่งหนึ่งของปกติ
ฮะ จริงป่ะเหรอนี่เมื่อกี้เดี๋ยวถือไปอีกทีเดี๋ยวท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยนะท่านผู้ชมนะผมเอามือรองไว้อย่างนี้แล้วผมเกรงไว้เลยนะเฮ้ยเบาๆนะเด่นปุ๊บ
ปึ๊บ เป็นไงครับ
เบามากท่านดูดิ
ลักษณะอย่างที่บอกครับว่ามันก็จะมีรูของมัน
เฮ้ย
รูพรุนตัวนี้
เฮ้ยโอ้โห
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องของความร้อนที่มันจะเข้าไปก็จะเข้าไปได้ยาก
ฮะ ฮะเฮ้ยโอ้โห
เพราะมันมีช่องอากาศอยู่ แต่ความสำคัญของมันก็คือว่าตัวช่องอากาศตัวนี้ที่เห็นเนี่ย
ฮะ ครับ
มัน ไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในเรื่องของการซึมผ่านของน้ำเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็จะซึมผ่านได้ยาก
น้ำไม่ซึมผ่าน
บางคนเข้าใจผิดว่าโอ้โหทำไมรูเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ตายแล้วเว้ยราคารั่วเลยเฮ้ยอะไรเงี้ยนะ
ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่ว
ไม่รั่วไม่รั่ว
เพราะว่ารูของมันไม่ต่อเนื่องกัน
ครับ ไม่ต่อเนื่องกันครับนะ
แต่รูของมันเนี่ยเป็นตัวที่
ครับ ฮะ
ช่วยในเรื่องของการเป็นฉนวนเรื่องความร้อนและเสียง
insulation โอ้โหนี่ท่านผมอุตส่าห์เกรงมือรับไว้ ตายไม่น่าเชื่อเลยฮะนี่
ครับ เบามาก
เบาจริงฮะนี่นะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ย้ำอีกทีนะครับขอดูตรงคุณลักษณะนี้นะฮะในจอสไลด์นี้นะครับถ้าท่านมีความประสงค์อยากจะใช้คูกรีตขอให้ท่านได้รับทราบไว้เลยนะครับว่ามันเทง่ายทำงานสะดวกมันเป็น insulation คือเป็นฉนวนกันทั้งความร้อนและเสียงสีมันไม่ต้องห่วงเลยครับสีขาวสะท้อนความร้อนได้น้ำหนักเบาผมถือเองกับมือแล้วเมื่อกี้นี้นะครับอุตส่าห์เกรงเอาไว้นึกว่ามันจะหนักหล่นปุ๊กไปปรากฏว่าไม่ใช่เลยนะครับแล้วก็เรื่องของการดูดซึมน้ำนะฮะต้องขอบอกว่ามันต่ำนะครับอย่าไปกังวลตรงนี้ดูดซึม
ใช่ครับ มีข้อดีอีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือในเรื่องของการทนไฟครับ
ครับ ครับ
มันมีคุณสมบัติในการ
ฮะ
ทนไฟได้ดีกว่าวัสดุตัวอื่นหรือแม้กระทั่งกับตัวคอนกรีต
อ๋อเหรอ ฮะ
ตัวปกติเองก็ตามเนี่ย ตัวมันทนไฟได้ดีกว่า
ครับผม
วัสดุบางอย่างที่มันเป็นฉนวน
ครับ
มันอาจจะ
ไม่ทน
ในเรื่องเกี่ยวไฟอาจจะลามไฟได้ อันนี้อาจจะต้องระวัง
อันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้คือทนไฟนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติและข้อดีของมันทั้งหมดถ้าท่านรับทราบถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะสนใจก็ติดต่อเราได้นะครับก็ง่ายๆแล้วครับ1732นะ1732นะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ถูกครับ
เดี๋ยวจะเล่นไอ้ตัวนี้ตรงนี้เลยหรือว่ายังไงไอ้อันนี้คือคุณ
เรายังพอมีเวลาไหมครับ
ยังพอมีก็อีก 4-5 นาทีหรือเดนอยากจะพักโฆษณาก่อนแล้วค่อยกลับมาจบท้ายก็ได้นะ
โอเค อ๋อนั้นผมว่าเราพักโฆษณาก่อน
ได้ไหมแล้วแต่ผมตามใจหมดแล้วเอาคุณจะเอาไงโฆษณาก่อนใช่ไหม
ดีครับ
โอเคเชื่อเขาครับเป็นแขกรับเชิญผมเดี๋ยวนี้เขาออกทีวีบ่อยพอๆกับผม โฆษณาก่อนครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ INSEE Insight ในวันนี้นะครับกำลังอยู่กับคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์หรือคุณเด่น ผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้าของปูนอินทรีนะครับเอาละครับเด่นเขาเมื่อกี้นี้ตอนพักไปโฆษณาเขาก็มาเปิดไอ้เครื่องอะไรนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับใช้งานมาเยอะนี่ดูท่าทางเก่ามาก <laughs> นะ
ครับ
เอาเด่นจะทำอะไรครับเอาสาธิตเลย
เพลินมันมีตัวใหม่กว่านี้แต่เพลินกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อครับ
เราก็เลยต้องเลือกตัวนี้ที่มันมีหน้าปัดที่โชว์อยู่ด้านหน้านะครับ
ครับ ใช่ครับเราต้องขอเลือกเอาอันที่กล้องจับง่ายก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปนึกถึงเรื่องความใหม่ของใหม่เขาก็มีอยู่ครับแต่เราต้องเลือกอันนี้เชิญครับเดี๋ยวจะทำอะไรครับ
ครับ ก็ตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมไป
ฮะสาธิตอะไร ใช่ ครับ
บางคนก็ใช้วิธีในการแก้ปัญหาเรื่อง
ฮะ
หลังคาร้อน
โดยปูกระเบื้อง
โดยการปูกระเบื้อง
ครับ
ซึ่งก็ใช้งานได้ครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้แต่เรากำลังจะมาบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาต้องทำเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าเขามีตัวพื้นคอนกรีตเดิมอยู่
ครับ
เขาก็ต้องมาทำตัวเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราแผนให้เห็นหันด้านข้าง
เดี๋ยวต้องหันเฉียงให้นิดหนึ่งท่านผู้ชมถึงจะเห็นตัวนี้นี่ฮะนี่ฮะ
ครับ เห็นไหมครับเขา
นี่คือหลังคาเดิม
ไม่ใช่ครับพี่ยุ้ยอันนี้ก็คือถ้าเกิดเวลาเราทำเนี่ยเราก็ต้องมีตัวนี้ต้องเป็นตัวท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไป
ฮะ โอ้ ใช่ใช่ใช่ขอประทานโทษฮะ
แล้วก็ต้องมีการปูกระเบื้อง
ครับผมใช่ใช่ครับ
นะครับ โดยเอาคิดว่าตัวกระเบื้องเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเป็นคล้ายๆเป็นเซรามิกอะครับ
ฮะ ครับ
นะครับช่วยสะท้อนได้ดี
ครับ ช่วยกันความร้อนด้วยไม่ให้มันเข้ามา
กันความร้อนได้ดี
อันนี้คือเขาต้องทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกทับอยู่บนหลังคาที่เป็นคอนกรีตของท่านเรียบร้อยแล้วนะหลังคาของอาคารท่านเนี่ยเสร็จแล้วนะต้องปูอันนี้อีกหนาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับหนาอย่างที่มือผมคีบอยู่เนี่ยนะฮะแล้วถึงจะปูกระเบื้องเข้าไป
เดิม ใช่ ครับก็ประมาณ 2-3 เซน
โอเคเดี๋ยวลองดูน้ำหนักครับ
ครับ จริงๆก็คือสิ่งที่เราอยากให้ท่านเห็นก็คือว่าในชิ้นเนี่ยที่มีขนาด
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ประมาณ
ฮะ
20 คูณ 20
ครับ
นะครับโอ้ก็
คือเขาเรียกเป็นไซส์แบบเวลาท่านไปซื้อไปบุญถาวรไปอะไรเงี้ยท่านซื้อกระเบื้องมาเนี่ยท่านซื้อไซส์ประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับที่จะปูเนี่ย
ใช่ครับ
นี่แหละครับพอปูไป
อันนี้เราลองทำให้ดู
ครับ
ก็ชั่งน้ำหนักของไอ้ก้อนนี้ก็เกือบ4
ฮะ
กิโล
เกือบ4กิโล 3.948 โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เห็นตัวเลขนะเดี๋ยวลองเอาออกครับ
จุดเก้า อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นอินซีคูกรีตเนี่ยเป็นยังไง
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เปล่าๆเปลือยๆเลยนะ
เปลือยๆครับมี
ไม่ต้องมีอะไรทับอีกแล้วทุกท่านฮะเดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะท่านผู้ชมฮะดูนิดนึงฮะสวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยเนี่ยครับอย่างนี้เลยนะฮะขาวอย่างนี้เลยนะครับนี่เราทับไปบนคอนกรีตแล้วอีกทีหนึ่งนะครับไม่ทำอะไรอีกแล้ว
นี่ครับ ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยววางครับเมื่อกี้ 3.9 นะ
เป็นไงครับ 3.9 ลองดูตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยมีการสะท้อนความร้อนได้ดีกว่า
เฮ้ย เหลือ 2.3
2.3
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไงครับหายไปเกือบครึ่ง 40% ได้
เกือบครึ่งอะ ฮะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่า
ฮะฮะ
เวลาเราไปต่อเติมหรือดัดแปลงบ้านเนี่ย
ฮะ ฮะฮะฮะ
การเพิ่มน้ำหนักไปมากๆนี่ก็อาจจะไม่ดี
มันก็มี
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวเรื่องหนึ่งครับที่มันไม่ค่อยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มากนัก
อืม ฮะ เย็นด้วยเบาด้วย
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 ทำงานง่าย
ทำงานง่ายด้วยอาจจะทำให้ท่านเบาสตังค์ไปด้วยนะโอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานะท่านผู้ชมครับนะฮะอ่ะเด่นครับเราต้องสรุปละนะฮะวันนี้กับการนำเสนอ เรื่องของ CoolRoof แล้วก็ Cool Grid ของเรานะครับขอดูสไลด์นี้ครับเป็นสรุปจบท้ายของเด่นครับเชิญครับ มาเลยครับนี่ฮะ
ครับกำลังจะบอกว่าไอตัวประโยชน์ของตัว
อืม
EC Cool Grid ที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ย
ครับ
หลักๆนี่ก็คือ 1 บ้านท่านจะเย็นสบายแน่นอน
ฮะ ครับ
อุณหภูมิในบ้านนี่ก็จะลดลงทำให้เรารู้สึกมีความเขาเรียกว่าความน่าอยู่
ลดลง ครับ ฮะ ครับคุณผู้ชายก็จะ
นะครับรู้สึกคอมฟอร์ตมากขึ้น
ครับเลิกงานแล้วก็จะไม่ค่อยไปไหนจะกลับตรงบ้านมาเลยจะตรงกลับบ้านมา
ครับ
ไม่ไปทะเลถลายที่ไหนบ้านเย็น
อยู่ บ้านเย็น
อืมครับเกี่ยวไหมเกี่ยวครับ
อันที่สองถัดมาก็คือว่า อันที่สองก็ชัดเจนครับเมื่อข้างในบ้านเรารู้สึกเย็นแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ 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 ครับ
การใช้พลังงาน
ฮะ
เพื่อมาทำให้เย็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอร์หรือพัดลมเนี่ยก็จะลดน้อยลง
อ่า มันสิ้นเปลืองน้อยลงฮะ
ใช่ครับ
แน่นอนครับและอันที่สามมันคือตอบโจทย์ปัญหาโลกแตกนะฮะท่านผู้ชมฮะ
เรื่อง
คือ
global warming
มันจะลดได้
เรื่องของตัว
ครับ
urban heat island ที่เราบอกว่าโอ้โหใน
ครับ ครับ
ตัวเมืองเนี่ยโอ้โหมันอุณหภูมิสูงเหลือเกิน
อืม ครับ
ตัวนี้จะช่วยได้เยอะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นก็คือประหยัดสตางค์
ครับ ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับอย่างที่บอกก็คืออันนี้ตอบโจทย์แน่นอน
ครับ ครับ
ผมเคยทำอยู่อันนึงนะครับที่เป็นพื้นที่ประมาณ250ตารางเมตร
ครับ
ค่าแรงค่าของทั้งหมดของตัวที่เป็น
ฮะ
INSEE Cool Grid ที่ไปทำเนี่ยก็ประมาณแสนต้นๆนี่เทียบกับประมาณ250ตารางเมตร
อ่าครับ
แล้วสิ่งที่เราประหยัดได้อันนี้เราใช้ตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการคำนวณว่า
ฮะ ฮะ ครับ
มันจะต้องใช้
อืม
consume energy เท่าไหร่
ครับ
สุดท้ายแล้วเรา compare กับตัวที่ใช้กับไม่ใช้ตัว
ฮะ
INSEE Cool Grid เนี่ย
อ่า
ทำให้เราทราบว่าเราประหยัดพลังงานได้ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือน
ดูสิประหยัดค่าก่อสร้างแล้วนะยังประหยัดค่าไฟอีกด้วยไอ้ภาพเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่ปกติเนี่ยมันจะต้องเอา
ครับ
ก้านเสียบเข้าไปจึกนะฮะแล้วไฟก็จะขึ้นตังก็จะวิ่งออกอันนี้มันอาจจะกลายเป็นที่หยอดเหรียญประหยัด
ครับ
<laughs> เข้าใจใช้ภาพนะโอเคนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของ CoolRoof นะฮะและที่สำคัญคือ Cool Grid นะมาจบลงตรงนี้อย่างนี้นะครับสนใจเรื่องของ Cool Grid มากกว่านี้ก็ติดต่อกับพวกเราได้ติดต่อคุณเด่นได้ที่ 1732 นะครับคุณเด่นคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์ครับวันนี้เวลาของรายการหมดเพียงเท่านี้ครับเราทั้งคู่คงต้องลาไปละครับสวัสดีครับ